วันนี้เช้าเรามาเรียนรู้เรื่องอาหารพืชทางใบนิดนึง ที่ฟาร์มผมเนี่ยก็คือเวลาจะให้พืชต้นอ่อนหรือต้นใหญ่เนี่ยต้นสวยแบบนี้จะให้ต้นไม้เนี่ยสวยงาม ต้นกล้าสวยงาม หรือพืชใบใหญ่สวยงาม หรือตระกูลข้าวโพดตรงโน้นที่มันจะสวยงามขึ้นมาได้ หรือแม้แต่ในโรงเรือนนู้นที่เรากำลังจะใช้รวมถึงแปลงผักไฮโดรที่เราจะนำมาไปใช้เนี่ยเคล็ดลับของ Fresh View Farm เราเคล็ดลับของแพทการ์เด้นเราก็ยังมีอยู่ 3-4 ตัว วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง 2 ตัวแรก ที่คนชอบเรียกผมว่ายักษ์เขียวยักษ์เขียว ก็คือใส่ตัวอะไรบ้างยักษ์เขียวอาจารย์ทำไมต้นกล้าผมจะสวยอย่างนี้ได้ทำไมผักผมถึงจะสวยงามได้ แบบนี้ทำให้ดูนะ บอกน้องนักศึกษา ว่านี่เรามีอยู่ 2 ตัว ตัวหนึ่งก็คือแพท มิเนอรัล อีกตัวหนึ่งคือแพทเอโกรสองตัวเนี้ยที่จริงแล้วมันอยู่ในตระกูลของตัว stimulant แต่ตัวหนึ่งเป็นฮอร์โมนเป็นอะมิโนโปรตีนพืช อีกตัวหนึ่งเนี่ยอะมิโนโปรตีน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ humic fulvic ต่างๆ แล้วผสมกับสาหร่ายพร้อมกับสินแร่สำหรับพืช สองตัวนี้เวลารวมกันปุ๊บมันจะเป็นอาหารทางใบชั้นยอดเลย เพราะฉะนั้นการใช้ใช้ยังไง ผมบอกให้น้องเตรียมน้ำ20 ลิตร เตรียมน้ำ20 ลิตร โอเค นี่เตรียมเรียบร้อยแล้ว ใส่ตัวนี้10 ซีซี อันนี้ อย่างละ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร น้องทำให้ เปิดมา ถ้าไม่มีตัววัดนับหยดเอาก็ได้ ถ้าไม่มีตัววัดนับหยดเอาเลย ประมาณ 15-20 หยดคือ1 ซีซีนะ หยดใส่นี้ได้ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะใช้เป็น10 ซีซีเราคงนั่งนับอย่างนี้ไม่ไหวแน่ ก็เทเอา นี่ครับผม ดูดขึ้นมา เราต้องการ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร เท่าไหร่ครับผม5โอเค5 ซีซีแล้วนะครับผม แพทเอโกรสรรพคุณเขาคือเป็นฮอร์โมนพืช ใส่แล้วโตเร่งพืช พืชกินปุ๋ยดี พืชกินปุ๋ยเก่ง ทุกอย่างนี่ทำให้พืชส่งเสริมการเจริญเติบโต เป็นตัว stimulant หลักเลยของการปลูกพืชในระบบของออร์แกนิกอินทรีย์เรา นะ อีก5 ซีซีเราประมาณนั้นนะครับผมโอเค ใส่เข้าไป 20 ลิตร พอใช้น้ำ20 ลิตรหมดแล้วเราค่อยกลับมาผสมใหม่ตัวนี้ก็เก็บไว้ผสมต่อได้ โอเค ตัวนี้ ต้นตระกูลเนี่ยอยากทำให้ดินดีดินได้พืชโต เราต้องใช้อาหารทางใบพืช อาหารทางใบ ร้อยละเกือบ 50-60% เนี่ยจะมี2ตัวรวมกัน ก็คือตัวของสาหร่ายกับตัวของที่เราชอบใช้กันอ่ะ แต่ผมจะใช้ตัวสาหร่ายซีวิตเป็นตัวหลักในนี้ด้วยนะมีซีวิตเพื่อจะไปพ่นให้กับ พืชนะ เพราะฉะนั้นอะมิโนโปรตีน ถ้าสังเกตนะ ถ้ามันเป็นแบรนด์หรูๆทั้งหลายเขาจะพูดถึงซีวิตตลอด นะ พวกนี้จะให้ ธาตุอาหารแก่พืชได้เยอะ ทางใบยักษ์เขียวจะโตยังไงนะก็กำเนิดจากสินแร่ฮิวมิกฟูวิกต่างๆแล้วก็ตามด้วย ไอตัวของ เขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ยสาหร่ายจากน้ำทะเล นะครับผมอันนี้บรรจุทุกอย่างอย่างอยู่ในขวดแก้วนะครับผม นะทึบแสงไอตัวนี้กระป๋องอลูมิเนียมอย่างดี สินค้าของเราจะเป็นเกรดแบบ พรีเมียมนะครับผมเป็น premium grade ครับผม เห็นนิดนึงแล้วหมุนออกได้ละ อันนั้นก็หมุนได้ละโอเคเนี่ยล็อกซีลอย่างดี เขย่าทุกครั้งก่อนใช้ขอให้เขย่า ไม่ออกไม่เป็นไรหมุนได้ละโอเคเขย่าทุกครั้งก่อนใช้ขอให้เขย่ากัน โอเค เขย่าให้แรงแล้วก็หมุนออก เราต้องการ10 ซีซีเหมือนกันเนี่ยมีฝาจุกอีกชั้นหนึ่งนะครับผม มีฝาจุกอีกชั้นหนึ่ง ค่อยๆเปิดนะครับผม ได้ไหมเอ่ยล็อกแน่นหนานิดนึงเพราะมันเป็นอาหารพืช โอเคครับ ได้ไหม ออกแล้วนั่นแหละ โอ้ยระวังไม่เป็นไรครับผมต้องเบาๆนิดนึงออกครั้งแรกโอเค นะเสียหายนิดหน่อยนี่คือฟูวิกฮิวมิกนี่อยู่กับมือน้องก็เลยบวกกับตัวของสาหร่ายพวกนี้จะเป็นธาตุอาหารพืช นี่ล้างออกครับผมโอเคดูดขึ้นมา เอาไปให้ถึงแล้วดูดขึ้นมา5 ซีซีก่อนโอเคใส่ โอเค5 ซีซี มันจะดูดยากนิดนึงเพราะจะมีเขาเรียกว่าเวลาเราทำเกี่ยวกับทางอินทรีย์ มันจะมีตัวของ organic matter ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ถูกผสมอยู่ในนี้ นะนี่ครับผม นี่ปิดนะดูการกระจายตัวของตระกูลพวกนี้จะเป็นพวกสินแร่ เป็น สาหร่ายจากน้ำทะเลลึกบวกกับ ไอ สารอาหารพืชบางอย่าง <coughs> โทษที นะทำพวกนี้เป็นออร์แกนิกหมดคนได้นะครับผมนี่ ตรงนี้ไปพ่นนี้กับพืช ยักษ์เขียวพ่นยังไงนี่พอคนละเอียดปุ๊บอะมิโนโปรตีน ตัวนี้ นะ บวกกับแพทมิเนอรัลตัวนี้สองตัวรวมกันเป็นยักษ์เขียวพืชเราจะกลายเป็นยักษ์เขียวยังไงนี่ บรรจุเข้าไป พยายามฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นแต่พืชกินอาหารช่วงกลางวันนะพยายามฉีด ช่วงเช้าจะดีกว่าเพื่อจะให้พืชจะไป ส่งเสริมกระบวนการโฟโต้ซินเทซิสหรือกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชได้ นี่ ยักษ์เขียวใช่ไหมนี่ยักษ์เขียว พ่นแบบนี้พ่นมันผ่าน ต้นไม้ นะครับผมพ่นใส่ต้นไม้ อันนี้ก็ต้องไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย นี่ นะครับผมพ่นใส่ต้นไม้พ่นใส่พืช ได้หมดนี่ ถ้าใครมีระบบเกี่ยวกับระบบใหญ่ เราสามารถผสมในระบบใหญ่แล้วปล่อยไปกับระบบสเปรย์น้ำได้เลยนะครับผม นี่ครับผมยักษ์เขียว พ่นผ่านๆโอเค ขอบคุณมาก วันนี้น้องๆเขาจะไปลุยกัน ดูว่าฟาร์มนี้ทั้งฟาร์มพืชผักจะกลายเป็นยักษ์เขียวทั้งหมดหรือเปล่า โอเคกับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการ ถ้าใครสนใจมาดูงานน้องๆฝึกงาน มาดูการฝึกทำงานเกษตร แบบนวัตกรรม อยากรู้จักแพทเดโกหลักรู้จักแพทมินอรัลก็ ทักทายเข้ามาแบบนี้ น้องเขาจะใช้แค่3-4ตัวพรุ่งนี้จะมาว่ากันเรื่องจุลินทรีย์ เดี๋ยวจะมาว่ากันเรื่องจุลินทรีย์อีก2ตัวจบแล้วเกษตรมีเท่านี้ครับผมโอเค